จะด่าใครไม่เป็นไรแล้วด่าผมทำไมผมก็เลยมาหาเนี่ย
ผมผมพูดถึงพี่เหรอ
พูดเรียกว่ากิจผมได้ยิน
เฮ้ย
แล้วเรียกผมว่าหนุ่มลูกอีแป้น
อย่าให้มีเรื่องอีกถ้ามีเรื่องคราวหน้าเนี่ยผมไม่ให้เข้าใจยัง
ผมขอโท ษผมขอโทษผมขอโทษครับ
เข้าเข้าใจนะ
ขอโทษครับ
โอ้
พูดเรียกว่ากิจผมได้ยิน
เฮ้ย
แล้วเรียกผมว่าไอ้หนุ่มลูกอีแป้น
เฮ้ยผมพูดเหรอ
พูดสิ
ผมขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไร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 
ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ถ้าเกิดผมไม่ด่าไม่มาเนี่ย
เหรอ
อืม ถ้าผมไม่ด่าไม่มาเนี่ย
อืมนี่ด่าปุ๊บต้องลุกต้องต้องลุกมาเลย
รีบมาเลยนะ
ใช่สิเพราะว่าด่าไม่ได้ ทำไมรู้อ่ะ
ผมขอโทษ
เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ด่าพี่ แต่พี่อ่ะมาด่าผม
ไอ้เนี่ยมันแสบแต่ไอ้ดวดเนี่ย
เอาละ
มันมันเรียกผมมาด่าเฉยเลยอ่ะ
เอาละ
จริงๆผมนอนอยู่บนบ้านเฉยๆเลยอ่ะ
แต่จากนี้ต้องเบาๆเสียงหน่อย
อืม
ได้ไหมรับปากไหม
เอา
เดี๋ยวไม่
ทำไมไหม
รับปากผมว่า
ครับ
ต้องไม่ให้มีความวุ่นวายเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราต้องดูแลคนแถวนี้ให้เขามีความสุข
อืม
โอเคไหม โอเคไหมโอเค ก็ก็ก็ท่านด่าผมผมก็เลยมาหาไง
ผมขอโทษ
เออใช่ไหม
ผมขอโทษ
คือคือถ้าด่าผมผมมาหาเลย
โอ้
ใช่ไหม
ย
ไม่แล้วกับแล้วกับเมียเราอย่าไปด่านะ
เฮ้ยมาพ่อด่าแม่
ด่าดิ
ด่าว่าอะไรวะ
พ่อไปด่าแม่บอกว่าอีหอกข้างแค่
อ๋อ
แปลว่าอะไร
เห็นแม่เขานั่งอย่าไปด่าเขา
เขานั่งนั่งซึมเลยอ่ะ
สงสารเขา
มันแจ้งพี่หนุ่มกรรชัยมาให้ผม
อ๋อ
อืมมีหอข้างแค่เนี่ย
เอาแล้วไปว่าเขาเขาหวังดี
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่รับปากต่อหน้าสื่อมวลชนว่า
ผมขอโทษครับ
แล้วจากนี้ไปต้องไม่มีไม่มีเรื่องนี้แล้วนะ
ผมใช่ไหม นี่แล้วผมอ่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยโอ้โหที่สื่อมวลชนมาเที่ยวบ้านผม
ไม่เป็นไม่เอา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 ชัดๆเรื่องเดียวคือ อย่าให้มีเรื่องอีกถ้ามีเรื่องคราวหน้าเนี่ยผมไม่ให้เข้าใจยัง
ผมขอโท ษผมขอโทษผมขอโทษครับ
เข้าใจนะ
ขอโทษครับ
โอเค
ท่านรัฐมนตรีผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
ผมขอโทษครับ